สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเรื่องดีชาแนลวันนี้นะครับ มาอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชม พามาชมพื้นที่ที่เป็นเรียกได้ว่าริมแม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งขวาของผมนะครับเลยไปนี่นะครับ ประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ ก็จะช่วงเวลานี้ก็น้ำกำลังขึ้นนะครับก็เพิ่งเพิ่งแล้วเสร็จการแข่งเรือยาวไปไม่นานนี้เองนะครับคุณผู้ชม ก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับเขายังเก็บไม่เสร็จเลยนะครับที่ผมขี่รถเข้ามานะครับพอดีมาธุระแถวนี้นะครับก็เลยมาเห็นโอ้ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ก็คือบริเวณโครงการสวนป่าโรงเรียนบ้านสตึกนะครับคุณผู้ชมก็ มีต้นไม้อยู่นะครับเป็นจำนวนโอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมหลายต้นนะครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับพาคุณผู้ชมมาดู พื้นที่ที่เป็น บริเวณที่มีต้นยางนาใหญ่อยู่เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้นยางนาเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างบริเวณนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม กลุ่มนี้เป็นกลุ่มยางนาที่มีประมาณสัก นะครับไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เกิดมานี่เต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เป็นยางนาที่ไม่ได้เป็นยางนาปลูกนะครับเป็นยางนาที่มีมาแต่เดิม นะครับเป็นพื้นที่ที่ อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนาะคุณผู้ชมเนาะอย่างที่บอกครับอยู่ใกล้แม่น้ำมูลนะครับแล้วก็ ด้วยสภาพพื้นที่ดั้งเดิมนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่เหมาะสมนะครับต่อการเจริญเติบโตของ ต้นยางนานะครับทำให้ต้นยางนานะครับเกิดมาแล้วก็มันก็โตใหญ่มากนะครับนี่ครับผู้ชมดูสิครับ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับความสูงนี่ไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเลยนะครับแต่ละต้นนี่ นู่น สูงขึ้นไปริ้วนู่นนะครับ โอ้โหนะครับสีเขียวขจีงดงามมากๆเลยนะครับแต่ละต้นเนี่ยก็แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป นู่นนะครับแต่ออกไป เป็นระยะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรเลยนะครับแต่ละต้น แต่สิ่งที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะมีไม้เถานะครับ มาเกาะเกี่ยวพันอยู่นะครับที่บริเวณต้นไม้นี้ แทบทุกต้นเลยนะครับนั่นหมายความว่า พืชเขาพึ่งพาอาศัยกันนะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับนี่ ต้นยางนาก็ใหญ่นะครับ พืชต่างๆก็เขียวสดงดงามดีนะครับต้นนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับ เนี่ยต้นนี้ผมน่าจะโอบโอบรอบพอดีนะครับโอบโอบรอบพอดีเส้นรอบไม่ต่างจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับต้นนี้ นะครับไปดูต้นต่อไปครับคุณผู้ชม นี่ต้นนี้นี่ใหญ่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินลงเนินไปหน่อยนะครับ โอ้โห ต้นนี้นะครับไม่ต่ำกว่า สองคนสามคนเลยนะครับถึงจะโอบรอบนี่ต้นนี้ใหญ่ครับคุณผู้ชมครับนี่ ดูเปลือกเขาสิครับคุณผู้ชม เปลือกเขานี่โอ้โหแตกนะครับเป็นร่องเป็นร่องนะครับนี่นะครับเป็นร่องเป็นร่องมานะครับ นี่ โอ้ หนาครับคุณผู้ชมครับเปลือกเขาหนานี่ ถ้าเกิดว่าต้นใหญ่ขนาดนี้นะไฟไหม้โดนอะไรต่างๆนี่ไม่มีปัญหานะครับคุณผู้ชม ไม่ตายนะครับเพราะว่าเปลือกเขานี่หนานะครับแล้วก็ต้นเขาก็ใหญ่ด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกเล่าให้ฟังว่าต้นยางนานี่มันจะมีน้ำมันยางต้นเท่านี้นะครับสามารถเราจะเอาเจาะเอาน้ำมันยางไปใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับน้ำมันเนี่ยเอาไปเติมรถ เครื่องยนต์ดีเซลรถไถนานี่นะครับสามารถเติมได้เลยทีเดียวนะครับใช้งานได้สบายๆแต่ขอกรองดีๆหน่อย นะครับนี่ต้นใหญ่ครับคุณผู้ชมนี่หรือว่าจะเอาคนแต่ก่อนเนี่ยเขาจะ เอามีดเนาะฟัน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 นะครับ ฟันฟันฟันแล้วก็เอาไฟลนไฟจุดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะ เป็นแบบนี้เนาะนะครับเหมือนกับ เป็นหลุมอยู่ข้างในนะครับ ทำตอนเย็นเนี่ยตอนเช้าๆนี่เขาก็จะเอาคุถังมานะครับตัก น้ำมันใส่คุถังตักน้ำมันใส่คุถังเอาน้ำมันไปใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน นะครับคุณผู้ชมนี่คือ ผลประโยชน์นะครับที่ได้จากต้นยางนานะครับส่วน อื่นๆนะครับที่เป็นผลประโยชน์ที่เราได้ก็พวกเห็ดต่างๆนะคุณผู้ชมเนาะ นะครับบริเวณด้านล่างนี่ที่มีการสะสมของ เศษซากต่างๆนะครับของยางนาไม่ว่าจะเป็นพวกกิ่งพวกใบนะครับพวกผลเมล็ดต่างๆที่มันหล่นร่วงลงมานี่ นะครับมันสะสมกันไปนะครับสามารถที่จะทำให้เกิดเห็ดได้นะครับเห็ดละงงละโงกต่างๆนี่นะครับเห็ดคงเห็ดโคนต่างๆนี่โห เกิดดีอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ถ้าเรามีต้นยางนาแบบ ออยู่แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับข้างล่างนี่สามารถเป็นปุ๋ยได้อีกนะครับคุณผู้ชม การสะสมของซากพืชนะครับต่างๆที่มันหล่นร่วงมาเป็นปุ๋ยได้อีกเป็นอย่างดีเลยนะครับเนี่ยบริเวณนี้ผมเชื่อว่าจะมีไส้เดือนเยอะ นะครับ สามารถที่จะขุดไปเป็นเหยื่อเวลาเราไปปักบงปักเบ็ดปลาต่างๆนี้ได้ นะครับนี่มาดูต้นต่อไปครับคุณผู้ชม นี่ต้นนี้ก็ใหญ่พอควรเลยนะครับอันนี้ผมโอบหนึ่งพอดีเลยนะครับต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้งามครับคุณผู้ชมครับยางนานี่จุดเด่นอย่างหนึ่งของเขาก็คือเรื่องของ อความสูงนะครับแล้วก็เนื้อไม้ของเขานี่จะ แม้ว่าจะไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งแบบแข็งโป๊กแข็งจ๋า นะครับแต่ว่า ความสูงของเขานะครับความยาวของเขานะครับแล้วก็ คือพูดง่ายๆคือถ้าเราไปทำไม้อะไรต่างๆหนึ่งนะครับเราทำแบบยาวๆได้เลยไม่ต้องมีการตัดไม่ต้องมีการต่อนะครับก็คือยาวๆขึ้นไปต่อๆกันไปได้อย่างสบายๆนะครับคุณผู้ชม ทำท่อนเดียวนะครับ สบายเลยนะครับ คือเอาจริงๆเนาะนะครับถ้าเราจะไปทำอะไรที่มันก่อสร้างสักอย่าง นะครับต้นหนึ่งต้องสูงเนี่ยนะครับสามารถตัดได้สองสามท่อนเลยนะครับเพราะว่ามันสูงมากนะครับมันสูงมากมันใหญ่มากนะครับ แล้วต้นใหญ่ๆนี่ผมเห็นเขาซื้อขายเป็นต้นละแสนเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ธรรมดานะต้นยางนาต้นอย่างนี้มันมีมูลค่ามหาศาลเลย นะครับแต่ว่าอันนั้นพูดถึงเรื่องของอ่าในเรื่องของการตัดเอาไปใช้ประโยชน์นะครับกรณีที่มันล้มอะไรพวกนี้นะแต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ ผมชอบนะครับในกรณีที่เราจะปลูกให้มันเป็นประโยชน์ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ นะครับเหมือนกับ สืบนาคเสถียรนะครับนักปกป้องไพรผู้ยิ่งใหญ่นี่ก็เคยให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ ป่าเนาะนะครับท่านบอกว่า ต้นไม้นี่เป็นอะไรที่ ดีมากนะครับมันให้ประโยชน์ตั้งแต่มันยังมีชีวิตอยู่นะครับโดยไม่ต้องตัดไปใช้ประโยชน์ก็ให้ประโยชน์แล้วนะครับอันนี้คือประโยชน์ของป่านะครับแล้วคุณผู้ชมดูสิครับนี่ ที่มันแทรกอยู่ในบริเวณพื้นที่วัดคุณผู้ชมนี่ แน่นไปด้วยต้นยางนาทั้งนั้นเลยนะครับมันเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมคิดดูว่ามันจะ ให้ประโยชน์ขนาดไหนนะครับให้ความฉ่ำเย็นกับเราขนาดไหนนะครับ ผมเห็นกระรอกนะครับ กระรอกนี่เป็นกระรอกที่ มีผิวพรรณผ่องสีขาวนะครับเป็นเป็นขนเนาะเรียกว่าขนสีขาวกระโดดโลดเต้นไปมานะครับเห็นไก่มาหาเขี่ยตามบริเวณนี้เห็นนกกาโบยบินไปนะครับสัตว์ต่างๆได้มาพึ่งพาอาศัยในพื้นที่แห่งนี้นะครับมันเป็นอะไรที่มีความสุขเป็นอะไรที่ดีมาก นะครับคุณผู้ชมนี่แหละคือสิ่งที่ เกิดขึ้นจากการที่เรามี ต้นไม้ใบหญ้า นะครับมันเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับทางธรรมชาติ คุณผู้ชมดูสิครับข้างในนู่นนะครับโอ้ ผมจะซูมให้ดูนะครับนี่ มีแต่ต้นยางนารุ่นใหญ่ๆเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญนะครับไม่ไม่ใช่ยางนาที่ เกิดจากการปลูกนะครับเป็นยางนาที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับเกิดแล้วก็ขยายพันธุ์เองโดยธรรมชาติจึงเป็นอะไรที่ดีมาก ครับเป็นอะไรที่ดีมากน่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วผมก็เลยคิดต่อไปว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า เราเนี่ย ปลูกต้นไม้นะครับแล้วมันได้ต้นไม้แบบแบบนี้นะครับในระยะเวลาชั่วชีวิตหนึ่ง คนที่ปลูกจะรู้สึกฟินขนาดไหนจะรู้สึกมีความสุขขนาดไหนนะครับความรู้สึกนี่มันไม่สามารถที่จะวัดกันได้ด้วยเงินทองอะไรต่างๆมันวัดอยู่ที่ความรู้สึกในใจมันเป็นความรู้สึกนะครับคุณผู้ชมความสุขต่างๆนี่ นะครับฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่าคนที่ปลูกต้นไม้ด้วยกันนี่จะจะมี ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะครับอย่างผมเนี่ยผมปลูกต้นไม้แม้ว่าจะปลูกต้นไม้แค่ ระยะเวลาไม่นานนักนะครับเพียงเวลาแค่ห้าปีนะครับแต่ผมก็มีความสุขอยู่ทุกวันในฐานะที่ผมได้ เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ มอบสิ่งดีๆให้กับโลกมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมให้กับ มวลมนุษยชาตินะครับก็คือเราทุกคนได้หายใจอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ที่เราปลูกนะครับรวมไปถึงสิงสาราสัตว์ต่างๆนะครับได้มาพึ่งพาอาศัยต้นไม้ที่เราปลูกนั่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมจะพูดอยู่เสมอ นะครับว่า ใครที่ปลูกต้นไม้นี่ก็คือได้บุญแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นในการปลูกแล้วนะครับ นะ แม้ว่าเราจะยังไม่ตัดมันก็ตามแต่นะครับบริเวณข้างหน้านี้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปดูกับฝั่งนู้นนะครับ อ่ะนี่ครับคุณผู้ชมบริเวณนี้นี่นะครับเป็นบริเวณที่ เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่โครงการสวนป่าของโรงเรียนบ้านสตึกนะครับคุณผู้ชมก็ นี่ครับมีต้นไม้ไม่ใช่มีแต่ยางนาอย่างเดียวแล้วนะนะครับก็จะมีต้น กฐินนรงค์ด้วยนะครับนี่ตอนนี้กฐินนรงค์นะครับ กฐินนรงค์นี่ก็ มีต้นหญ้านางนะครับ มีเป็นหญ้านานี่เกาะขึ้นไปนะครับ หญ้านานี่ก็เอาไปกินได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาไป ประกอบอาหารนะครับแกงหน่อไม้อย่างเงี้ยโอ้โหนะครับ ดีมากนะครับหญ้านานี่ เป็นเถาเป็นเครือขึ้นไปสูงสวยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีต้น ยางนานะครับ เนี่ย ผมเชื่อแน่ว่าชาวบ้านนี่จะต้องมาเก็บเห็ดบริเวณนี้นะครับเพราะว่าเห็ดมันต้องเกิดอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับพื้นที่ไหนก็ตามนะครับที่มีต้นไม้มีป่านี่ นะครับมันก็จะเกิดเห็ดนะครับเป็นพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ นะครับมันก็จะมีเชื้อนะครับเชื้อหงเชื้อเห็ดต่างๆยิ่งตรงไหนที่อย่างยางนาเนาะนะครับถ้าเราเอาเชื้อไปลงนะครับเชื้อเห็ดละโงกอย่างนี้เนาะโอ้โหคุณผู้ชมครับแน่นอนเลยว่าเราจะได้เก็บเห็ดละโงกในระยะเวลาในอนาคตนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้เพาะมันนะครับเราจะได้เห็นมันอย่างแน่นอนนะครับนี่ ส่วนนี้ก็มียางนานะครับเป็นหลักเลยนะครับยางนาเป็นหลักแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่มีแค่ยางนานะครับคุณผู้ชม ก็ยังมีต้นไม้ชนิดอื่นอีกนะครับ นั่นก็คือนู่นครับตัวนู้นก็จะเป็นไม้พยุงนะครับเป็นไม้ที่มีค่านะครับ ราคาแพงนะครับคุณผู้ชมครับ ไม้พยุง นี่ นะครับ นะครับอันนี้สองต้นนี้พยุงนะครับและสองต้นไอ้ต้นนี้นะครับเป็นต้นยางนา นะครับ โอ้โหพยุงใหญ่มากครับคุณผู้ชมนี่พยุงนี่ นี่โอ้ใหญ่ครับ ผมเทียบกับมือผมไม่ดูนะครับนี่ ต้นนี้น่าจะหลายสิบปีนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงเรื่องแก่นนะแก่นดีอย่างแน่นอน นะครับระมัดระวังแต่ว่าอาจจะมี ผู้ร้ายนะครับมาจับจ้องอะไรหรือเปล่านะครับนี่ แต่ว่าถ้านะครับอยู่บริเวณนี้นะครับความความเสี่ยงจะน้อยอยู่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของชุมชนนะครับคุณผู้ชมนี่นี่ต้นยางนาต้นนี้ก็สวยครับ อย่างใหญ่เลยนะครับนี่ สวยงามมากๆเลยโอ้สูงริ้วๆเลยนะครับต้นนี้ โอ้งามมาก เนี่ยโอบไม่รอบครับผมโอบไม่รอบอย่างแน่นอนนะครับ เออ กูชมเอ้ยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นอำเภอที่มีต้นยางนาเยอะนะ นะครับวันนั้นผมออกไปทางโรงเรียนจุฬาภรณ์ นะครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับด้าน วิทยาศาสตร์นะครับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ก็ เห็นนะครับผืนป่าที่มีต้นยางนาเกิดขึ้นนี้มากมายเลยนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆรุ่นนี้แหละนะครับ เยอะแยะนะครับคุณผู้ชมก็ ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่ มีความเขาเรียกว่า มีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีทรัพยากรป่าไม้ อยู่เยอะ นี่นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นไม้สักครับคุณผู้ชม เรียงกันอยู่ห้าหกต้นนะครับ ไม้สักนี่งามนะครับ แล้วก็เนื้อไม้นี่โอ้โหสีทองเหลืองนะครับสวยงามนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ทำบงทำบ้านต่างๆได้เลย นะครับ ไม้สักดังๆก็จะเป็นไม้สัก ฝั่งภาคเหนือเนาะนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นนะครับพื้นที่เขาจะเหมาะในการปลูกนะครับ เนื้อไม้เขาจะสวยจะดีนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าภาคอื่นจะปลูกไม่ได้นะภาคอีสานบ้านผมนี่ก็ มีหลายคนที่จะปลูกไม้สักเช่นกันนะครับก็ ให้ผลผลิตดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็นไม้สักทองสวยๆนะครับผิวสีเหลืองทองนะครับสมกับชื่อว่าเป็นไม้สักทองนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับไม่ใช่ไม้สักนะคุณผู้ชมเออแม้ว่าจะอยู่เรียงแถวกับไม้สักก็ตามแต่ ต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้ อ่า หางนกยูงครับคุณผู้ชมครับเป็นหางนกยูงไทยนะครับหางนกยูงไทยสวยๆเลย นะครับสวยงามจริงๆนะครับอ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับดีใจมากที่ได้มาชมนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ